สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเมื่อคืนนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็เป็นเกมนัดที่ 30 ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 10 เมษายนฮะ ปรากฏว่าเวสกาครับเปิดบ้านเอาชนะเอลเช่ไป 3-1 วันนี้เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากลาฟาเมียครับยิงไป 2 ประตูนาทีที่ 3 และก็จุดโทษนาทีที่ 88 ส่วนอีก 1 ลูกมาจากซานโด รามิเรสนาทีที่ 30 ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากเดนิสวาโวของทางเวสกานี่แหละทำเข้าประตูเองไปในนาทีที่ 4นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ครับขอทวนครึ่งตารางบนหน่อยฮะตอนนี้อันดับ 1 เป็นแอตมาดริดครับมี 66 อันดับ 2 บาร์ซ่ามี 65 อันดับ 3 เป็นเรอัลมาดริดมี 63 อันดับ 4 เซบีย่า 58 อันดับ 5 6 7 ครับคะแนนเท่ากันโซเซดัดเบติสเบียริวมีทีมละ 46 คะแนนโอ้โหลุ้นกันสนุกเลยทีเดียวขณะที่ 2 ทีมที่เตะไปเมื่อคืนนี้เฮสกาครับหนีโซนตกชั้นขึ้นมาได้อันดับขยับมาอยู่ที่ 16 ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 27 คะแนนห่างจากโซนตกชั้น 1 คะแนนด้วยกันส่วนเอลเช่ก็ร่วมไปอยู่ในโซนตกชั้นครับอยู่อันดับที่ 18 มีอยู่ 26 คะแนนแต่ต้องบอกว่า โซนท้ายตารางของลาลิก้าปีนี้นี่คะแนนสูสีมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ไปดูต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเลโอเนลเมสซี่ที่ยิงไป 23 ประตู เดี๋ยวมาส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดที่ 30 ครับในสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์ที่ 10 เมษายนดึกๆก็จะมีเกตาเฟ่เจอกาดิสบิลบาวพบอาราเบสเอบาเปิดบ้านเจอเลบันเต้แล้วก็ปิดท้ายด้วยคู่ดึกนี่บิ๊กแมตช์เลยนะฮะเรอัลมาดริดจะเล่นในบ้านเจอกับทางบาร์เซโลนาส่วนอาทิตย์ที่ 11 เมษายนมีบียาร์เรอัลเจอโอซาซูนาบาเลนเซียพบโซเซดัดบายาโดลิดเล่นในบ้านเจอกานาดาแล้วก็เบติสจะพบกับทางแอตเลติโกมาดริดแล้วก็คู่สุดท้ายเป็นคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 13 เมษายนเซลตาบิโกจะพบกับทางเซบียา